สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับการแพทย์8นาที เย้ การแพทย์8นาทีครั้งนี้ โอ้เที่ยงคืน40นะครับผม โอเค ภาพและเสียงเป็นอย่างไรบ้างครับเช็คก่อนนะฮะก่อนที่จะพูดจะคุยมีคนเข้ามาแล้วนะครับ ภาพและเสียงหมอเป็นอย่างไรบ้างนะฮะเสียงดูไกลไปไหมเผอิญ ตั้งไมค์ไว้ด้านบนนะครับ จะได้แบบไม่มาบังหน้าไง เดี๋ยวก็อยากรู้ว่าเสียงแบบเข้าโอเคหรือเปล่า <laughs> แหงหน้ามอง เนี่ยจริงๆไมค์อยู่นี่ใช่ไหมครับ แบบขึ้นนิดนึง จะได้แบบไม่บังหน้าเท่าไหร่นะ สวัสดีครับเสียงชัดเจนนะคุณพิซซี่บอกวันนี้กินเก๊กฮวยกินขวดเดียวฮะ ไม่ควรดื่มเกินวันละ2ขวดนะควรอ่านคำเตือนก่อนดื่มทุกครั้ง <laughs> โอเคสวัสดีครับคุณขวัญนะคุณลุงทิวาบอกภาพชัดเจนนะครับโอเคถ้างั้นขออนุญาตมาเริ่มกันเลยนะครับ วันนี้เพิ่นหมอมองโพยไปด้วยนะฮะ เรื่องของประกาศราชวิทยาลัยสูตินรีแพทย์แห่งประเทศไทยเนาะ ปีนี้ออกประกาศเยอะนะฉบับที่16แล้วนะเรื่องการรณรงค์ให้ฉีดวัคซีนนะ ป้องกันโรคโควิด -19 ในสตรีตั้งครรภ์นะครับเนี่ยก็ขออนุญาตอ่านเลยนะครับตามนี้เลยนะ การวิเคราะห์ข้อมูลของกระทรวงสาธารณสุขนะที่ได้รวบรวมใน ช่วงเวลาที่ผ่านมานะ1ธันวาคมปีที่แล้วถึง13สิงหาปีนี้นะครับเกี่ยวกับโรคโควิด -19 ในสตรีตั้งครรภ์เนี่ย ได้พบข้อมูลสำคัญนะที่ควรสมควรประกาศให้ประชาชนทราบ โดยเน้นวัตถุประสงค์เพื่อให้สตรีตั้งครรภ์ทราบนะและตระหนักถึงความจำเป็นนะ ป้องกันอันตรายจากโควิด -19 นะครับทั้งต่อตนเองและลูกในท้องดังนี้นะข้อมูลตามนี้นะครับ 1. สตรีตั้งครรภ์ที่เป็นโรคโควิด -19 เนี่ยมีอัตราการเสียชีวิตสูงนะประมาณสัก 1.8 นะครับ ซึ่งเป็น 2.5 เท่าของคนทั่วไปซึ่งคนทั่วไปร้อยละ 0.8 นะครับ ก็เยอะนะครับก็เยอะ อันที่2นะครับจำนวนผู้เสียชีวิตนะครับครึ่งหนึ่งยังไม่ได้คลอดบุตรถ้าใครได้ฟังที่หมอเคยพูดหมอก็จะบอกว่า เป็น มีหลากหลายช่วงอายุครรภ์มากเลยแล้วก็ที่สำคัญคือช่วงอายุครรภ์น้อยๆแม่เขาไม่ได้รับวัคซีนนะครับ กว่าจะได้รับก็12สัปดาห์ใช่ไหมกว่าภูมิจะขึ้นก็นู่นนะเกือบ5เดือนนะครับเพราะนั้นก็เนี่ยครับตามข้อมูลครึ่งหนึ่งนะยังไม่ได้คลอดบุตรนะครับ สาเหตุส่วนใหญ่นะครับที่เสียชีวิตจากการหายใจล้มเหลวนะครับเนื่องจากสรีระของสตรีตั้งครรภ์ที่มดลูกโตขึ้นนะพร้อมกับมีน้ำคร่ำในมดลูกมากขึ้นนะครับ จึงดันทำให้ปอดขยายตัวได้ลำบาก ก็ เรื่องของสรีรวิทยาเนี่ยในคนท้องเนี่ยเกี่ยวกับการตั้งครรภ์ก็มีเยอะเลยนะครับมีการเปลี่ยนแปลงที่หลากหลายนะครับอย่างที่หมอเคยพูดไว้เนาะเรื่องของปอดนะมดลูกดันเนี่ยชัดเจนนะครับเรื่องของระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายเนาะ เรื่องของระบบหลอดเลือดนะ ระบบหัวใจก็ทุกอย่าง มีการเปลี่ยนแปลงไปหมดนะครับส่งผลให้คนท้องเวลาเป็นโควิด -19 ก็จะเป็นหนักนะครับนะนี่คือ เหตุผลว่าทำไมคนท้องเป็นแล้วหนักขึ้นนะครับ อัตราการตายของลูกเนี่ยนะครับประมาณร้อยละ 1.8 นะครับซึ่งอาจเสียชีวิตตายก่อนคลอดหรือหลังคลอดนะครับ ข้อ 5 อัตราการคลอดก่อนกำหนดมากกว่าปกติข้อ 6 นะอัตราการติดเชื้อจากแม่สู่ลูกเนี่ยในนี้พบประมาณสัก 11.8% ซึ่งอาจเกิดจากการถ่ายทอดโดยตรงนะครับหรือจากการสัมผัสหลังคลอดก็ได้เราตอนนี้ยังบอกไม่ได้นะครับ ถ่ายทอดโดยตรงก็หมายว่าความว่า คุณแม่เป็นอยู่นะเชื้อโควิดมันผ่านเข้าไปผ่านรกนะเข้าไปในมดลูกนะครับ โดยอันนี้โดยตรงนะหรือจากการสัมผัสหลังคลอดก็คือคลอดออกมาแล้วให้นมแล้วก็มีไอจามโดนลูกอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะ ก็เป็นไปได้นะครับ เพราะนั้นตามข้อมูลนะครับตามข้อมูลที่บอกเมื่อกี้นี้เราเลยอยากให้คนท้องเนี่ย ได้รับวัคซีนนะครับตามประกาศนะก็เขียนว่าวัคซีนทุกชนิดมีความปลอดภัยต่อแม่และลูกในระดับที่นานาชาติรับรองในสถานการณ์พิเศษ เราก็เขียนไว้ครบนะครับเป็นสถานการณ์พิเศษนะครับแล้วก็ WHO ก็รับรองเนาะ ของอเมริกาก็รับรอง CDC ก็รับรองนะครับ ใน ของอังกฤษนะครับ NHS ก็รับรองนะครับ NHS <laughs> ก็รับรองนะครับ ข้อ 3 นะครับควรฉีดวัคซีนเข็มแรกหลังจากอายุครรภ์3เดือนนะครับ12 สัปดาห์ ในทุกกลุ่มอายุของแม่คือไม่ว่าจะเป็น ตั้งครรภ์อายุน้อยนะท้องวัยรุ่นนะหรือว่าจะแม่อายุเยอะก็อยากให้ฉีดหมดนะครับ ข้อ 4 วัคซีนทุกชนิดทุกยี่ห้อมีผลลดความรุนแรง และลดอัตราการเสียชีวิตและสามารถฉีดกระตุ้น วัคซีนต่างชนิดต่างยี่ห้อได้ mix and match นะครับ ข้อ 5 วัคซีนสามารถฉีดได้ช่วงการให้นมบุตรอันนี้ก็เป็น 5 ข้อเนาะของข้อมูลทางวิชาการ ก็สรุปนั่นแหละครับเราอยากให้คนท้องฉีดวัคซีนง่ายๆเลยนะครับแล้วก็อยากให้มั่นใจเรื่องของ ความปลอดภัยนะครับรวมถึงประสิทธิภาพของวัคซีนด้วยนะ โอเค นะครับสรุปฉบับที่ 16 นะดังนี้นะครับ คุณพิซี่หมอยังไม่อาบน้ำยังฮะผมยังใส่เยลอยู่เลยหัวยังแข็งอยู่เลยนะครับ คุณณัฐวราสวัสดีครับคุณรัพิชาเนาะคุณทิพวรรณนะครับ โอเคจะไปฉีด AZ นะ26นี้นะครับก็กังวลผลข้างเคียงถามว่าผลข้างเคียงมีไหมมีนะครับไม่ว่าผลข้างเคียงจะเป็นที่ local ก็คือที่ตำแหน่งที่ฉีดกับ systemic ก็คือทั้งร่างกาย มีได้นะครับมีได้จริงๆก็ แจ้งเพื่อทราบไว้ก่อนเนาะเวลาไปเกิดก็จะได้ไม่ตื่นเต้นตกใจนะครับผม โอเคก็ขอขอบคุณทุกท่านนะฮะวันนี้เราควรจะนอนกันได้นะหมอก็ง่วงนอนมากเหมือนกันนะครับผมแต่ไงก็ต้องทำเนาะเป็นอะไร เป็นสิ่งที่ต้องทำทุกวันแล้วกันเป็นกิจวัตรนะครับโอเคแล้วไงเราพบกันอีกทีวันพรุ่งนี้นะครับการแพทย์แปดนาที เพราะสุขภาพที่ดีเริ่มต้นที่ตัวเราเองครับผมสวัสดีครับ